สนูปี้ and แก๊งพีนัทมาแล้วจ้า กับหนังสือชุดศัพท์ซ่อนหา พาสนุกกับสนูปี้ and แก๊งพีนัทที่จะพาน้องๆหนูๆ สนุกไปกับเกมค้นหาคำศัพท์ภาษาอังกฤษ คำอ่าน คำแปล และเก็บความรู้แสนสนุกที่จูงมือกันมาถึง 3 เล่มกับศัพท์ซ่อนหาพาสนุกกับสนูปี้ and แก๊งพีนัทตอนสัตว์โลกมหัศจรรย์ ศัพท์ซ่อนหาพาสนุกกับสนูปี้ and แก๊งพีนัทตอนกิจกรรมหรรษาของก๊วนเพื่อน ศัพท์ซ่อนหาพาสนุกกับสนูปี้ and แก๊งพีนัทตอนชีวิตประจำวันของเรา มาฝึกสมาธิไหวพริบความช่างสังเกต และทักษะสำคัญด้านต่างๆ ที่เด็กๆควรได้รับ เช่น IQ EQ AQ PQ พร้อมทั้งเสริมสร้างพัฒนาการทางด้านภาษาและความจำ ไปกับหนังสือชุดศัพท์ซ่อนหา พาสนุกกับสนูปี้ and แก๊งพีนัทด้วยกันนะคะ